ทำหน่อไม้ส้ม โอ้มีดไปใส่เบิดวะ มึงมีดโลด ซับหน่อไม้ส้มไว้ก่อน หลายหลายทำไมก็ได้ เบิ่ง หมูเจ้าเบิ่งแต่ละนอ หลายคักมึงมีข่อยได้มันโอ้ซับบ่ได้ มีดหายเบิดแล้ว ซับรอบๆก่อนค่อยซอยออก ปกติมีดต้องใช้มีดบางยาวๆถึงมันสับมาค่ะพี่ ได้ตอนยาวๆเรียวๆ อืม มันไปหาแม่มีดไม่แม่แล้วไป มีดมันไปใส่เบิด มีดบางไหม มีดที่ดำยาวๆกว่านี้ แค่แบบนี้ มีดก็มีดมันบ่เลี้ยวกันเลย อืม อืม ต้องเอามีด ยาวๆ อ่อนใจน้ำมีดก่อน มึงแต่ละนอ ไผ่กิมซุงนะคะไผ่กิมซุง ไผ่ลืมแรงนั่นแหละผู้ใดอยากได้สนใจทักเลยเด้อเดี๋ยวเอาไปส่ง อยากเอาไปทำหน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองไปเผาไปซุปไปแกงพี่น้อง สนใจสั่งเลยตอนนี้หน่อไม้เขากำลังออกหลายคัก ขอยานมันยาวเขาก็เลยต้องเอาไม้เฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้ก่อนคันมีลูกค้าสั่งก็จะรับออเดอร์คือเก่าเด้อจ้าเอาไปส่งคือเก่าแหละ ไม่ต้องไปหาให้มันเมื่อยพี่น้องซื้อเอาโลดซื้อเอาแล้วก็ไปซับเนี่ยหน่อใหญ่ๆได้หลาย เอาไปซับเฮ็ดหน่อไม้ส้มเอาไปเฮ็ดหน่อไม้ถุงอัดไว้กินปีหน้ายามมันอืดยามอยาก ไม่ต้องไปหาหน่อน้อยๆแน่ๆชั่วสิได้เมื่อยกับเมื่อย เฮ็ดเอาหน่อใหญ่ๆแบบนี้เลย อยากได้สั่งเลยจ้าเดี๋ยวเอาไปส่งนะคะเพื่อนๆทุกคน หน่อไม้ไผ่ ไผ่ลืมแรงไผ่กิมซุ่งของเฮานั่นแหละ เนี่ยมันกำลังออกเต็มที่เลย ออกหลาย ตัดมื้อนี้กับบักหลายหนึ่งพุ่นน่ะ กะละมังไงหนึ่ง ว่าว่า อยากได้สั่งเลยนะคะ ทักแชทเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเอาไปส่งให้ถึงที่ ถ้าเกิดอยู่ใกล้เด้อ ถ้าเกิดอยู่ใกล้เฮาก็ไปส่งได้ หน่อไม้บ่อึดก็จริงพี่น้อง แต่ว่าหน่อไม้ไผ่อันนี้มันหน่อใหญ่เด้ แล้วก็สับได้หลาย เฮ็ดหน่อไม้ส้ม เฮ็ดหน่อไม้อัดถุง แล้วก็ไปเผา ไปเคี่ยนเคี่ยน แล้วก็อัดใส่ถุงไว้กินปีหน้าก็ได้ มันหน่อใหญ่ ป- ปริมาณเยอะ ก็ต้องไปเฮ็ดหน่อน้อยๆเสียเวลา เพื่อสิปอก เพื่อสิเฮ็ดได้หน่อน้อยๆนะพี่น้อง นี่เอาหน่อใหญ่ของเฮาไปเฮ็ดเลยนี่ ยังเปิดรับออเดอร์เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ แล้วแต่สั่งมานะคะ เราเอาไปส่งให้ สนใจทักมาด้วยจ้า จะเอาไปส่งคือเก่านั่นล่ะ